ได้อยู่เฮ้ย ช่างเอปลาย125เทคที่3นอนไปอีกแล้วครับ <laughs> นอนไปอีกแล้ว โอเคเลย ก่อนจะไปเที่ยวนะครับเราก็มีกิจกรรม ทำว่าวนะครับตอนนี้ช่างเอต้องเคลียร์ตัวเองก่อนครับ เดี๋ยวหลังจากเราไปซ้อมแล้วเราจะกลับมาเล่นว่าวกันนะครับ <laughs> ชักว่าวช่างเอบอกว่าเดี๋ยวจะชักว่าว
ชักว่าวกัน ชักว่าวโชว์นะครับ
นี่นะครับว่าวของใครครับว่าวของใคร ว่าวของใครเจ้า
ว่าของอิ่มอุ่น
ว่าวของอิมอุ่นเจ้าโอ้โห
ว่าของอิ่มอุ่นก็สวยเลยอ่ะ
ว่าวอิมอุ่นก็สวยเลย นี่ว่าวน้องอิมอุ่นนะครับนี่นะครับ ช่างเอทำให้ครับขึ้นไม่ขึ้นเย็นนี้รู้กันครับ หลังจากไปเที่ยวก่อนนะครับอ้าวเจอกันในป่านะครับ เจอกันในป่าครับ
ยิ้มยิ้มหน่อย
สวัสดีครับ นี่วันอาทิตย์นะครับ ไปเที่ยวนะครับวันนี้มีสมาชิกเพิ่มอีก1คนครับนี่ครับ ครูอูครับ
หลอกมาครับหลอกมาเชือด1คนครับ
วันนี้ได้คนไปเชือดแล้วครับ
ตายยาก
ผมว่าตายยากเดี๋ยวรู้กันครับเดี๋ยวเจอในดอยครับวันนี้มีสมาชิกเพิ่มเป็น KTM 1คันนะครับ ไปเจอกันในดอยครับ คนเยอะครับวันนี้3คัน <laughs> ไป ถ่ายวิดีโอให้ครูนะครับ โอ้ ล้อลอยแล้วบิดมาฮื้อล้อมันมาใกล้ๆ เฮ้ยเร่งนะกะควบรถนะ แล้วก็เร่งฮื้อล้อแน่มันลอยอ่ะ แล้วฮื้อล้อหลังมันมาใกล้ๆอ่ะ เร่งตัว เออนะ โอเค ตอนนี้เราจะขึ้น เนินแรกแล้วนะครับ พร้อมไหมครับ ครูพร้อมไหมครับ พร้อมตัวเอไปเลยเด้อ โอ้โหเยี่ยมครับ โอ้โห โอ้เรียบร้อยแล้วหงายแล้วครับ ให้เอขึ้นไปแล้ว ผมก็ ไม่ได้ครับ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ KTM 150ไม่ได้ครับ ตอนนี้ ผมกับช่างเอขึ้นมาก่อนแล้วนะครับ แต่ว่า ครูอูยังติดอยู่ข้างล่างครับ ว่าจะลงไปให้กำลังใจครูอูสักหน่อยครับ ไป มาแล้วครับ ครูมาแล้ว มาทีละคืบทีละศอก เราจะลงไปให้กำลังใจครับ ตอนนี้กลับลงมา ใกล้จะถึงครูอูแล้วครับ มาให้กำลังใจครูอูหน่อย โอเค ช่างเออยู่ข้างบนอีกแล้วครับ ผู้นำครับผู้นำอยู่ข้างบน ก่อนแล้วครับ นอนอีกแล้วครับ นอนไปแล้วครับช่างเอ นอนรอบที่เท่าไหร่เราไม่นับนะครับ สายนอนอยู่แล้วครับพวกเรา นอนไปอีกแล้วครับรอบที่สองครับ วันนี้พระเอกของเรานอนไปหลายรอบแล้วครับ สติ๊กเกอร์ ใหม่ๆได้2 อาทิตย์นะครับเริ่มเป็นรอยแล้วครับ นี่
น้ำมันนะฮะมันดึกแล้ว
เริ่มเป็นรอยครับ เจ้าของรถเป็นห่วงรถแล้ว เดี๋ยว ช่างเอบอกว่าขึ้นลายนี้นะครับผมจะตามรอยช่างเอนะครับ ขึ้นได้ไม่ได้ไม่รู้ครับ <laughs> ดูแล้วมันยากนะครับ ลองครับ เฮ้ย ได้อยู่เว้ย ช่างเอไป สารธาตุจะดี ช่างเอไป125เทคที่2ล้อหลังไหลอีกแล้วครับ เทคที่2แล้วเด้อนะ2เทคละเดี๋ยวรอดูเทคที่3ครับ ช่างเอไป125เทคที่3นอนไปอีกแล้วครับ <laughs> นอนไปอีกแล้ว ไง ช่างเอไป125เทคที่4ไปแล้วครับคราวนี้ขี่ลงดอยแล้วขี่ลงดอย นี่นะครับอยู่ข้างบนผมประมาณ2 เมตรครับ ต่างกัน2 เมตรครับออกไปเลย ให้ช่างเอไปนำทางก่อนครับ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างโอ้โห ช่างเอเลี้ยวได้แล้วครับ เจอเป้าหมายไปข้างหน้าช่างเอชี้เป้าแล้วครับ สัมภาษณ์ครูอูนะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ ได้เรื่องครับ KTM วันนี้ โดนไปหลายรอบครับ สติ๊กเกอร์ใหม่เป็นรอยทั้งซ้ายทั้งขวา ทั้งหน้าและหลังนะครับ <laughs> รอบกันนะครับ ตอนนี้นอนอยู่ครับกำลังจะรอขึ้นครับ อ้าวช่างเอ เป็นจะได้ มัน ช่างเอ ยังเอารถขึ้นไปไม่ได้ครับ เดินไปจูงไปครับ จูงไปขี่ไป ขึ้นไปได้ทีละคืบทีละศอกก็ดีใจแล้วครับ โอ้ช่างเอก็เลี้ยวไปเลี้ยวมาแบบเนี้ยไปไหนก็ไม่ได้ ไปแล้วครับบอกว่าไปทางนั้น ได้ไหมเฮ้ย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  จะหงายครับจะหงาย ไปแล้วไปได้ไหม จะไปหาลายใหม่ครับเพราะทุกทีเราขึ้นถึงยอดตรงนี้เราจะไปด้านขวา แต่คราวนี้ช่างเอไปซ้ายแล้วครับไปแล้ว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  ไปด้านซ้ายแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้ไปแล้วครับ ไปแล้ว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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย นั่นไงนั่นไง <coughs> รถมันขี่ยากครับมันเป็นออโต้คาร์ครับ แม่ ไงล้อแน่มาเร่งค้างไว้ เร่งค้างยกล้อแน่มากำน้อยเออ เออ เออ เออเออ โอเคเลย ไม่สามารถ บรรลุเป้าหมายพิชิตยอดดอยนะครับ เพราะว่า เวลาไม่ทันแล้วครับ ไปทางง่ายๆนะครับ เลือกทางง่ายๆง่ายสักทีครับ โอ้ยกลับบ้านไปเล่นว่าวดีกว่า กลับบ้านแล้วครับกลับบ้าน แน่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 ไปไปไป เลย บรรยากาศดีมากครับ ถนนปูด้วยใบไม้ครับ ใบไม้ไผ่ สวยงามครับสวยงาม